Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า มาถึงแล้วในฐานะหนึ่งในยานพาหนะที่น่าสนใจและหลากหลายที่สุดในโลกยานยนต์ยุคใหม่ ด้วยบุคลิกที่แข็งแกร่งและดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่โดดเด่น เดลิก้ายังคงสืบสานมรดกแห่งความเป็นรถสายลุย พร้อมนำเสนอนวัตกรรมร่วมสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ มิตซูบิชิได้ปรับแต่งรุ่นล่าสุดนี้ให้ผสานความใช้งานจริง สมรรถนะออฟโรดและความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวเข้าด้วยกันทำให้เป็นรถแวนที่เหมาะทั้งกับการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยกลางธรรมชาติ เดลิก้ามีชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องความอเนกประสงค์ และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับชื่อเสียงนั้นขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานระหว่างสไตล์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการใช้งานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบัน ใต้ฝากระโปรงของ Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อมอบประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นและลดการปล่อยไอเสียโดยไม่ลดทอนพลัง ระบบไฮบริดนี้ให้การเร่งที่ราบรื่นและแรงบิดเพียงพอในการขับขี่บนเส้นทางออฟโรดหรือทางชันได้อย่างมั่นใจ สมรรถนะโดยรวมจึงมีความสมดุลเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกลและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ระบบส่งกำลังเป็นแบบ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนกำลังอย่างต่อเนื่องและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select ซึ่งเป็นนวัตกรรมอันโดดเด่นของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้โดยมีโหมดการขับขี่หลายแบบที่สามารถปรับให้เข้ากับพื้นผิวถนนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นโคลนกรวดหิมะหรือทางเรียบระบบขับเคลื่อนของเดลิก้าได้รับการออกแบบให้รักษาสมดุลและความมั่นคงในทุกสภาพถนน เดลิก้า สองพันยี่สิบห้า ยังคงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมิตซูบิชิในเรื่องความทนทานและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย แชสซีที่แข็งแกร่งและระยะความสูงจากพื้นใต้ท้องรถที่มาก ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ออฟโรด ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนให้มีความนุ่มนวลขึ้นบนถนนเรียบ ในขณะเดียวกันก็ยังคงความแข็งแรงและยืดหยุ่นเมื่อขับบนเส้นทางขรุขระ โครงสร้างของรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนความแข็งแรง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องบรรทุกผู้โดยสารหรือสัมภาระเป็นประจำ พวงมาลัยให้ความรู้สึกเบาและตอบสนองดีในเมือง แต่ยังคงให้แรงสะท้อนที่เพียงพอเมื่อขับบนเส้นทางท้าทาย ภายนอกของเดลิก้าใหม่ยังคงรักษารูปทรงเหลี่ยมเอกลักษณ์ไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดแบบอากาศพลศาสตร์และดีไซน์ร่วมสมัย ด้านหน้ามีไฟหน้าเลดแบบเรียวบางที่เข้ากับกระจังหน้าได้อย่างลงตัว ให้รูปลักษณ์ที่ล้ำยุคแต่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อช่วยระบายอากาศและเพิ่มการป้องกัน มิตซูบิชิยังติดตั้งล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่พร้อมบังโคลนสีดำรอบซุ้มล้อ เพิ่มความรู้สึกพร้อมลุยให้กับตัวรถ ด้านข้างโดดเด่นด้วยกระจกบานใหญ่ที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแนวตั้งและประตูท้ายบานกว้างเพื่อความสะดวกในการขนของ โดยรวมแล้วเดลิก้า สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ดูดีทั้งบนท้องถนนในเมืองและบนเส้นทางภูเขา ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในด้านความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมการจัดที่นั่งที่ยืดหยุ่น รองรับได้สูงสุดถึง แปด ที่นั่งตามรุ่นย่อยวัสดุภายในได้รับการยกระดับมีพื้นผิวนุ่มจับสบายผ้าทนทานและการตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกที่ให้บรรยากาศทันสมัย เบาะคนขับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสบายสูงสุด พร้อมกระจกหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยให้มองเห็นถนนได้ชัดเจน มิตซูบิชิยังได้เพิ่มฉนวนกันเสียงเพื่อลดเสียงลมและเสียงถนน ทำให้การขับขี่เงียบสงบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง Interface ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว ผู้ขับสามารถเข้าถึงระบบนำทางเพลงและการตั้งค่ารถได้อย่างสะดวกแผงหน้าปัดดิจิทัลช่วยเพิ่มความล้ำยุค แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ระบบชาร์จไร้สายและช่องเก็บของหลายตำแหน่งช่วยให้ความสะดวกอยู่ใกล้มือผู้โดยสารทุกคน รุ่นท็อปยังมีหน้าจอความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางใกล้ของครอบครัว ด้านความปลอดภัยมิตซูบิชิได้ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงรุ่นล่าสุดไว้ในเดลิก้า สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดและการเคลื่อนไหวในพื้นที่แคบง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ระบบไฮบริดยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้วยการส่งกำลังที่ราบรื่นและคาดเดาได้ง่าย ช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงในทุกสภาพการขับขี่ ในแง่ของประสบการณ์การขับขี่ Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า มอบความสมดุลระหว่างความสบายและความสามารถในการลุย บนทางหลวงให้ความรู้สึกนิ่งมั่นคงและเร่งได้อย่างต่อเนื่องส่วนบนเส้นทางขรุขระระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและความสูงใต้ท้องรถช่วยให้สามารถข้ามอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ ระบบการสะเทือนซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้บนทางไม่เรียบ แม้มีขนาดใหญ่แต่เดลิก้ายังควบคุมได้ดีในเมืองด้วยรัศมีวงเลี้ยวแคบและระบบช่วยจอดอัจฉริยะ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับการผจญภัย ความสะดวกสบายของครอบครัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่มันผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Mitsubishi เข้ากับระบบไฮบริดยุคใหม่และดีไซน์ที่หรูหรา กลายเป็นรถอเนกประสงค์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าคุณจะวางแผนไปแคมปิ้งเดินทางกับครอบครัวหรือมองหารถคู่ใจที่มีเอกลักษณ์สำหรับทุกวัน เดลิก้ารุ่นใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ มันมอบทั้งเสน่ห์แห่งความแข็งแกร่งและความหรูหราทันสมัยที่หาคู่